โอเคผมผมผมธัญญะนะครับผม จากคนที่เกษตรนะครับครับตอนแรกดูลูกเขาพูดผมไม่เชื่อนะเดี๋ยวขอมาดูหน่อย
โอเคเอาจากตัวนู้นก่อนนะฮะจะได้ดู self
ครับครับเชิญอาจารย์อธิบายครับ
อาจารย์เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนดีกว่าจะได้อธิบายเสียบปลั๊กเลย นี่คือ ปลั๊กที่มัน เป็นไฟ input นะฮะอาจารย์
ไหนเนี่ยนี่
เนี่ยครับมาจากนี้
โอเค
ครับ ปลั๊กนี้ input เข้ามาก็ข้างหลังนี่ก็ เป็นปลั๊กเดียวๆมาเนี่ย
โอเค
ครับ
สองร้อยยี่สิบ
ครับ อันนี้ก็ เข้ามานี่เป็น input
อืม
ฮะ
โอเค
ครับ
input one โอเคนะฮะเราเข้าแล้วโอเค
ไฟอยู่ในฐานะที่วิ่งเข้ามา
ครับ
ตรงนี้เราวัดต่อได้
ครับ มีการแล้วฮะ
ครับอันนี้คือสตาร์ทมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันสักครู่
หมุนแล้วฮะหมุนแล้ว
ยังยัง
อ๋อใช้ timer
ครับนี่คือหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ดูตอนนี้ก่อนนะดูอาจารย์ดู ดูตัวนี้ไฟ
เอา เข้า
ตัวนี้ยังไม่โหลดนะเดี๋ยวผม
ครับครับ อ๋ออาจารย์จะเปิดเลยเปิดโหลดอ่าโอเค
อาจารย์ลองดู วัตต์ที่ออก ต้องก้มหน่อย ครับนี่วัตต์เข้านะ
ครับครับครับ
ครับ ตอนนี้จะลอง ลองอะไรก็ได้ตอนนี้แต่เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว self loop เนี่ย
ครับยังครับ
ยังไม่ได้ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามัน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 เริ่มที่โอเค
ครับเดี๋ยว
ก็จังหวะนี้
ใช้เป็น
ครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า ไอ้นี่แล้วนะฮะ
รันด้วยตัวเองแล้ว self loop เรียบร้อย
self loop แล้วนะ
เดี๋ยวผมจักต้องพูดออก
อ่าอันนี้เริ่มออกได้
นี่
ถึงปากออก ไว้ระวังระวัง
ไม่เข้าแล้ว input ไม่มีเลยนะครับ
ศูนย์แล้ว
input มิเตอร์ก็ศูนย์
อันนี้อันนี้มันได้สูงสุดเท่าไหร่ครับขวามือเนี่ย
เอ่อทั้งหมดตอนนี้นะ คือ maximum มันประมาณสามพันสามกิโลวัตต์
สามกิโล
แต่เนื่องจากว่ามันใช้ระบบของมัน self loop ของมัน
ครับ
มันต้องกินไปส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับประมาณพันกว่า
เริ่มประมาณพันหนึ่ง
ครับประมาณพันกว่าพันนี่แหละ แต่ว่ามันมันเป็นช่วงครับขึ้นกับว่าอุปกรณ์ที่มันจะมาโหลด
พันหนึ่งกิโลวัตต์
จะมาโหลดเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างโอเคเอา
โอเคโอเคพันกิโลวัตต์แล้วนี่มันมีอะไรบ้างครับไหนลองดูหน่อย
test load ตอนนี้ test load ครับ
นี่แล้วนี่นี่นี่พัดลมน้ำธรรมดาใช่ไหม
ครับระบบน้ำอันนั้นเครื่อง
อันนี้
เอ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเสียบออกมายัง
อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบอันนี้ก็ได้ ได้
อันนี้เป็นวัตต์ใช่ไหม เป็นตัวเลขเนี่ย
ครับ
ครับ เอาตัวแรงกันเนาะ เอาไปตัวตัวมัน
แต่แอร์ก็คือไฟเข้านะ ตู้พัดลมน้ำก็ไฟเข้าแล้ว
เท่าไหร่
เฮิร์ตก็ยังนิ่งอยู่นะครับ การขึ้นเฮิร์ตนิ่งอยู่ เฮิร์ตก็นิ่งเฮิร์ตก็จะนิ่ง
อืม
ไม่มีเสียง นิ่งด้วย
รอบเท่าไหร่ครับ รอบเท่าไหร่
ผมไม่ส่งเลย
อันนี้เป็นเรื่องนี้ เป็นเจนแบบพิเศษ
เจนพิเศษคือไม่ได้เจนที่ขายท้องตลาด
ครับเจนผสม ไม่ใช่ฮะ
อ้าวพี่เปลี่ยนเป็นเจนเป็นเจนพิเศษด้วย
หมายความว่ามีเจนมีระบบของมันนะที่ได้
เราปรับให้ให้ระบบมันเข้ากันครับ
อ๋อ ครับอ๋อ
เราเราเราพัฒนา gen บางส่วนให้ระบบมันเข้ากัน
แต่ถ้าเราทำระบบใหญ่ขึ้นมาต้องเป็นเจนที่
เปล่าเปล่า
เอาตัวนี้
ตัวตัวนี้ห้าตัวนี้ตัวตั้งห้าร้อย
ใช่ดิใช่ดิ
อ่าตัวตั้ง
เจ็ดสิบ
เออ
คือห้าใช่ครับ
ครับ
ถูกไหม
ครับมันขึ้นกับขนาด
ในในรุ่นละห้า
ตัวนู้นไม่ใช่
อ๋อรุ่นละไหนพี่
อ่าตัวนู้นประมาณพันกว่าแต่มันมีระบบของมันที่ผมเป็นความลับผมที่สามารถขึ้นอัพตัวนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
upscale ขึ้นไปได้
พันหนึ่ง
ครับ
ประมาณพันห้าได้ไหมพี่อ่ะ
ถึงนะ
ประมาณห้า
ตอนที่มันใช้อยู่เนี่ยแหละ
พันห้าหนึ่งพันห้า
พันห้าเพราะฉะนั้นพี่เอาพี่เอาครึ่งแรงไปใช้
เพราะมันถูกตัดออกไปในการที่จะ self-loop ครับ
ครึ่งครึ่งแรงม้าใช่ไหม
ครับ
ครึ่งแรงม้าพี่ใช้หนึ่งส่วนสี่อ่ะเดี๋ยวลบให้ดู เจ็ดร้อยสิบหกวัตต์ใช่ไหมหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแรงม้าคือเจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์หารด้วยสี่
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเจ็ดสี่หกใช่ไหมพี่หารด้วยสี่ เพราะฉะนั้น input เนี่ยของพี่ประมาณสองร้อยสองร้อยวัตต์ถูกไหม
ครับสองครับ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องหักจาก output พี่ไปก็คือพันห้าพี่กับพันสาม
ครับ ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นพี่ provide ให้ประมาณพันหนึ่ง
ครับ
แต่แค่นี้เขา losses ต่างๆพวกนี้ก็เหลือประมาณพันหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ต้องใช้ไอ้พวก load พวกเนี้ยไม่เกินพัน
ครับได้ครับครับ
วัตต์ถูกไหมโอเค
อันนี้เกิน
หลอดไฟ
อันนี้เกินแล้ว
อันนี้เกินครับอันนี้เกินอันนี้เกินอยู่แล้วที่เปิดอยู่ตอนนี้เกินอยู่ครับ
ไม่เกิน
ครับมันจะได้คือถ้ามอเตอร์มันมันเป็นลักษณะมอเตอร์มอเตอร์มันต้องไอ้
เพราะไอ้ตู้นี้ก็เปิดอยู่
first start มันต้องขาเข้า
ใช่มันกระชากมันกระชาก
มันไม่กระชากชาก
Synchronize motor
ครับ
แล้วแล้วที่หมายความไงพี่พี่คือตอนนี้ผมเชื่อละผมเชื่อละ
ครับ
นะพอ run ตั้งนานแล้วเนี่ยนะผมเชื่อแล้วนะ
โอเค โอเค
ทีนี้ทีนี้ยังไงจะให้ผมทำไง
เอาพี่เก่งเลยครับจะให้ทำไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็ถ้าพี่จะให้ผมช่วย
ครับ
ก็เราก็ต้องมาทำพร้อมกัน
ครับ
ความหมายคือว่าผมเครื่องกลมันต้องเอาไฟฟ้ามาช่วยด้วย
ครับ
นะครับแต่เครื่องกลเนี่ยผมก็วิเคราะห์ได้ผมก็บอกว่าโอเค
ครับ ครับ
ระบบนะผมเขียนเป็น block diagram ให้พี่นะครับว่า คณะวิศวกรรมศาสตร์และเกษตรศาสตร์ได้ทำการทดสอบนะครับเครื่องนะครับ generator รุ่นนี้
ครับ
นะซึ่งในโบชัวพี่ใหญ่แนบโบชัวมาโอเคนะเราพบว่าการทำงานคือประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือ
ครับ
มอเตอร์ขับขนาดเท่านี้
ครับ
เห็นไหมครับนะและก็มีการต่อเป็น coupling เข้ามาที่ gearbox
ครับ ครับ
ตัวนี้ซึ่งเป็นเป็นจุดจุดของพี่ก็คือที่พี่
ครับ
protect ไว้นะครับออกมานะครับแล้วก็มี flywheel นะครับแล้วก็จะมีตัว generator ตัว output
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสายสายเครื่องกลที่อธิบายมา
ครับครับครับ
ผมก็จะวัดนะครับทีนี้ไฟฟ้ามันต้องวัด
ครับครับ
ถูกไหมพี่
ครับ
ไฟฟ้ามันก็ต้องวัดโอเคมอเตอร์ของพี่เนี่ยเขาหลอกจริงมาก
อ่าที่อ่าใช่
พี่เขียน nameplate เนี่ยผมต้องเอามาวิเคราะห์เลยต้องถอดมอเตอร์พี่ออกมา
ครับ ครับ อ่า
ทีนี้การถอดเนี่ยผมต้องรื้อ
ครับ
ต้องเอาถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกมาเอาเครื่องนี้ไปตั้งที่ที่เกษตรใช่ไหมแล้วพี่อาจจะต้องไป พี่เป็นคนถอดให้ผมแล้วพี่ก็ปิดม่านเลยก็ได้อ่ะนะผมก็ต้องเอามอเตอร์ตัวพี่เนี่ยที่ตรงเนี้ยไปทดสอบเห็นไหมแล้วก็ไป run ตามสเปคของการทดสอบมอเตอร์ตัวเนี้ย
ครับ
ว่ามอเตอร์ตัวนี้ตรงกับ nameplate ไหมที่หนึ่ง ใช่ไหม
ครับ
สองคือตัวนี้
ครับ
ก็ต้องไป run ทดสอบ ว่าโอเคที่พี่พูดอย่างเงี้ยมันใช่ไหม
performance มันถูกต้องไหม
แต่เราไม่ได้ไปดูข้างในเราจะดูว่าเฮ้ย run ตามสเปคของมันออกมาได้ไหม เห็นไหมหนึ่งสองละนะ แล้วเพราะนั้นมันตกต่างๆทุกตัวสายเครื่องกลของผมเนี่ยผมก็จะวัด torque ของผมนะว่าอาจจะต้องวัด torque ขาเข้ามันใช้มอเตอร์เท่าไหร่ขาออก torque คือแรงบิดนะครับรอบใช่ไหมผมก็จะใช้แมกโนมิเตอร์วัดเข้าไปนะครับวัดเข้าไปขาขาเข้าขาออก
ครับ ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หมดนะพอหมดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะ เห็นไหมครับพอแล้วทางวิทยาศาสตร์เสร็จปุ๊บผมก็จะเขียนรายงานและคำนวณออกมาโอเค run ไปทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงคิดว่านะปกตินั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสามวันแล้วแต่เนี่ยถ้ามีเป็น self loop อย่างเงี้ยยิ่งดีที่ run ทิ้งไว้เลย เปิดไฟทิ้งไว้เลย ได้ทำการทดสอบ run เครื่องนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพบว่าโอเคเป็นอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บออกมานี่กราฟออกมา แล้วผมก็ไม่พูดอะไรต่อว่าดีไม่ดี คนซื้อคนขายก็ไปว่าเอง
ครับ
นี่คือสิ่งที่มหาลัย